เป็น PIGGY อะไรก็ไม่รู้ฟึบเฮ้ย PIGGY กระพริบตาเหรอ blinking PIGGY อ่ะลองดูนะมันจะมันจะกระพริบตานะคะมันจะกระพริบตาจริงด้วยทุกคน สวัสดีทุกท่านเลยนะคะวันนี้เราก็จะมาเล่น map เกี่ยวกับตามหากันอีกแล้วนะคะ map นี้มันชื่อว่า Find the PIGGY นั่นเองนะแน่นอนนะคะทุกคนต้องรู้จัก PIGGY นะเจ้าหมูผีตัวสีชมพูนั่นเองนะคะก็เป็นหมูผีที่เมื่อก่อนนะดังมากนะปัจจุบันก็ยังดังอยู่นะคะวันนี้เราจะมาทำการตามหาหมูผี PIGGY ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าตัวก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะครั้งที่แล้วเราตามหาเจน่าใช่ปะแค่สี่สิบตัวยังว่านานเลยนะอันนี้หนึ่งร้อยห้าตัวเลยนะคะเอาแหละเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าพี่นิวนั้นจะหาได้ครบหรือไม่กับหนึ่งร้อยห้าตัวในแมปนี้นะคะมันก็มีให้เราเลือกด้วยนะว่าเราจะเล่นในมือถือหรือว่าจะเล่นในคอมนะคะพี่นิวเลือกเล่นเป็นในคอมพิวเตอร์ละกันนี่ค่ะพอเราเข้ามานะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะว้าวเฮ้ย map ดูดีนะว่าไปเด้อ map ก็ดูสวยอยู่นะแต่ดูแล้วมันดูโล่งๆเองก็ไม่รู้ว่ามันมีถึงหนึ่งร้อยห้าตัวจริงเหรอตรงนี้คืออะไรอ่ะใช่หรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เหมือนกันฮะมันขึ้นมาตรงนี้เดี๋ยวนะเราสามารถดูได้นะอุ้ยนี่ไงจริงด้วยทุกคนจริงด้วยพอแบบว่าตรงจุดเกิดเราอะเราก็เจอตัวแรกเลยนะคะเดี๋ยวเรามาด้านนี้กันดีกว่านะคะว่าจะมีหมูผีหรือเปล่านะคะตรงนี้นะมันเหมือนบ้านใน Minecraft เลยนะคะเดี๋ยวเราลองเข้าไปอุ้ย PIGGY Minecraft <laughs> น่ารักมากทุกคนหมูผี Minecraft นะคะเจอแล้วตัวหนึ่งนะคะและพี่นิวก็เจออีกตัวหนึ่งนะนี่นะคะเป็นหมูผี PIGGY Minecraft นะคะเดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกันต่อนะตอนนี้เจอสองตัวแล้วนะคะสามารถกดวิ่งไวได้โดยการกดตัวนี้นะคะนี่กดวิ่งไวได้ด้วยนะเออดีจังเลยอะแบบนี้มีวิ่งไวด้วยต่อมานะคะเดี๋ยวเราเข้ามาดูในบ้านหลังนี้เลยเลยกันนะอ่ะเป็นบ้านของ PIGGY นั่นเองนะคะเข้ามาแล้วก็มาเจอกับเอ่อกับรถอย่าบอกนะว่าเป็นรถหมู PIGGY นะคะใช่ไหมอ่ะไหนลองดูซิใช่นะทุกคนเนี่ย car PIGGY นะคะเป็นรถของ PIGGY นะเป็นรถรูปร่าง PIGGY ตอนนี้เราเดินเข้ามาในบ้านอุ้ยแล้วเราก็เจอกับ PIGGY ยืนอยู่ในบ้านนะคะอันนี้ใช่ไหมเอ้ยใช่ทุกคนอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัว PIGGY เหมือนกันนะคะเป็นตัว original หรือว่าตัวดั้งเดิมเลยนะคะตอนนี้เราเจอสี่ตัวแล้วนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะนี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเฮ้ยมันคืออะไรแต่รู้ว่าเป็น PIGGY แน่นอนฟึบมันคืออะไรก็ไม่รู้นะทุกคนนะต่อไปนะคะมาข้างในก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะนั่งอยู่บนโซฟานี่ค่ะเป็น PIGGY ตัวบางๆอ้วนๆกลมๆนะคะประมาณว่าเป็น PIGGY ตัวใหญ่นะตัวอ้วนอะไรแบบนี้ตอนนี้นะคะเราเจอ PIGGY ทั้งหมดหกตัวแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองขึ้นไปหาชั้นบนกันดูนะชั้นบนมันก็น่าจะมีแหละพี่นิวว่าเอ้าเจอตัวหนึ่งนะคะมานอนอยู่บนเตียงมานอนหรือมานั่งก็ไม่รู้ เรียกว่า Piggy อะไรเอาจะเข้าไปเอายังไงเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงเอ้าอ๋อนี่ไงได้แล้วนะคะอ๋อมุดเข้ามาก็ได้เลยนะคะเป็น baby Piggy นะคะนี่ค่ะเป็น Piggy ร่างเด็กนะคะ Piggy ร่างเด็กน่ารักมากเดี๋ยวนะห้องนั้นมันมีเหมือนกันต้องเข้าไปในนี้ใช่ไหมฟึบอุ้ยเมื่อกี้เห็นนี่ไง อะไรอ่ะเดี๋ยวนะ Piggy ตุ๊กตาหมีเหรอ ฟึบนะคะ อ้าวคืออะไรเป็น Little Guy Piggy นะคะนี่ค่ะเป็น Piggy เป็น Piggy ร่างเล็กนะคะ Little Guy Piggy นะมันชื่อ Little Guy Piggy แล้วมันก็มีชั้นบนขึ้นไปอีกนะคะโอ้โหหนึ่งร้อยห้าตัวเราจะหาครบไหมวันนี้ตอนนี้อุ๊ยมีแอบอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะคะอ่าน่ารักเชียวนะคะเอาจัดไปนะคะ Little Brother Piggy นะคะน่ารักมากต่อไปห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้มีไหมในห้องนี้ในห้องนี้ในกล่องในกล่องมีไหมเนี่ยกล่องอะไรทุกคนไม่รู้คือกล่องอะไรนะเหยียบไปก่อนละกันไม่ใช่นะคะอ้าวมีแอบอยู่นะโอ้โห Piggy อยู่ในกล่องนะคะน่ารักมากเรียกว่า Box Piggy นะคะ Piggy แอบอยู่ในกล่องห้องนี้มีไหมในกล่องนี้เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยเหมือนเป็นห้องลับ ว้ายอุ้ยตกใจหมดอีอย่างนี้เดี๋ยวนี่มัน Piggy อะไรเนี่ยอ่ะขอดูหน่อยนะปึ๊บ มันเรียกว่า Troll Piggy นะคะ Troll Piggy เหมือนเป็นสัตว์ประหลาด Piggy ยังไงอย่างนั้นเลยนะคะในบ้าน Piggy นี่คือเราเจอ Piggy หลายตัวมากเลยนะคะเนี่ยโอเคลงไปด้านล่างกันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าทำการหาหมดหรือยังนะเพิ่งสังเกตว่ามันมีหนึ่งร้อยเก้าตัวนะคะไม่ได้มีหนึ่งร้อยห้าทำไมหน้าแบบบอกว่ามีหนึ่งร้อยห้าก็ไม่รู้นะคะแสดงว่ามีการอัปเดตเข้ามาแน่เลยอะ่ะเฮ้ยอันนี้คือหลุมอะไรหลุมอะไรก็ไม่รู้อุ้ยมีอยู่ตัวหนึ่งนะคะเป็น Piggy ใน bubble นะคะฟืบนะคะอุ้ย Piggy Ball นะ Piggy Ball ก็มาต่อไปนะเข้ามาหาในในนี้ดีกว่านะมันคืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้ยเจอเลยเดินมาก็เจอเลยนะคะเป็น Piggy อะไรก็ไม่รู้ฟึบเฮ้ย Piggy กระพริบตาเหรอ blinking Piggy อ่ะลองดูนะมันจะมันจะกระพริบตานะคะมันจะกระพริบตาจริงด้วยทุกคน มันกระพริบตาอ่ะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะเอ้ยเป็น blinking blinking Piggy นะคะแปลว่า Piggy กระพริบตานะโอเคอุ้ยเอ้ยน่ารักมากนะคะทุกคนอะไรอ่ะเป็น pet Piggy นะคะนี่ค่ะเป็นอารมณ์เหมือนว่า Piggy เป็นสัตว์เลี้ยงอะไรแบบนี้ข้างในมีอีกนะคะอุ้ยอันนี้ก็น่ารักชื่อว่าอะไร อันนี้ชื่อว่า Old Piggy นะคะเป็น Piggy รุ่นเก่านั่นเองนะบ้านหลังนี้มีชั้นบนด้วยนะลองขึ้นไปกันนะคะฟึบขึ้นมาเจอแน่นอนต้องมีแหละ อันนี้ไหนลูกบอลเตะได้ด้วย ในอ่างน้ำมีไหม ลองเข้าไปก่อนดีกว่า ในอ่างน้ำไม่มีอะไรนะคะเข้ามาในห้องนี้เข้ามาในห้องนี้เราก็เจอ อะไรเฮ้ย อ่าเอานี่มัน Peppa Pig นี่เดี๋ยว <laughs> ปาปาพิกก็มานะคะ จัดไปเลยนะคะ อ่าเรียบร้อยนะคะ ไต่ขึ้นไปเลยนะคะ ไต่ขึ้นไปนี่ขึ้นมาก็จะเจอกับห้องนี้ แล้วก็มีโซนที่เรานั่งเล่นคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ อุ๊ย เจอเฉย พี ซี problem นะคะ เดี๋ยวตัวนี้คือก็ใช่นะทุกคนนะ เป็นหมูนะคะ เป็นหมู หมูอยู่ในคอมพิวเตอร์ ในเครื่องซักผ้ามีไหม เครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้ามีไหม แตะไปก่อนนะคะ ไม่มีนะ อันนี้เป็นอะไรถุงขยะ แล้วก็มาเจอกับอันนี้ เอ้ย เดี๋ยวนะ นี่มันเป็นตัวมีฟในมีฟซิตี้นี่ อย่าบอกนะว่าคือมีฟมีฟปิกกี้ มันชื่ออะไร ชื่อมีฟปิกกี้จริงด้วยทุกคนนี่เห็นไหมมีฟปิกกี้นะคะ oh my god มีปิกกี้ ตอนนี้นะ เจอแล้วสิบเจ็ดตัวนะคะสิบเจ็ดตัวด้วยกันนะ โอ้โห เหลืออีกเพียบเลยทุกคน เจอแค่สิบเจ็ดตัวนะ เราจะไปทางไหนต่อดี งั้นเดี๋ยวเรามาทางนี้ อันนี้ใช่ปะเนี่ย ไม่น่าใช่นะ น่าจะ เฮ้ย ใช่ทุกคน เออ ยืนตัวใหญ่อยู่ตรงนี้ใช่นะทุกคนนะ ตรงนู้นนะ เห็นเป็นแสงวับๆแวบๆนะคะ มันคืออะไร ผีกระสือเหรอ ไม่ใช่ดิ อะไรอะฮะ teleport อ๋อ โอ้โห teleport มาที่เมืองหิมะได้เลยนะคะ แล้วเราก็มาเจอกับ PIGGY ตัวหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในน้ำนะคะ มันเรียกว่า PIGGY อะไร Duck PIGGY นะ เป็นไง เป็ด PIGGY นะคะ มันคือเป็ดนะทุกคนนะ มองอย่างนี้มันคือเป็ดนะคะ นี่ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็น PIGGY ตัวสีขาวเชียร์ตัวซีดมาก มันเรียกว่าอะไร ตัวนี้มันเรียกว่า Snow PIGGY หรือว่า PIGGY หิมะนั่นเอง เฮ้ย มีรถลาก อุ้ย PIGGY ซานต้า แน่นอนนะคะ นี่คือ PIGGY ซานตาคลอส <laughs> PIGGY ซานตาคลอสก็มาน่ารักมากทุกคน รู้สึกว่าด้านนี้ก็มีอะไรอีกก็ไม่รู้นะคะเนี่ย เอ้ย อันนี้คืออะไรรูปปั้นอะไรฟึบอะไรอะใช่ไหม ไม่ใช่นะ เป็นแค่รูปปั้น แล้วก็มีประติมากรรมน้ำแข็งนะคะ เรามาเจอกับตัวหนึ่งนะคะ ยืนอยู่บนนี้ <laughs> อะไรเนี่ย ไอ PIGGY ป่ะ PIGGY น้ำแข็งเหรอ กระโดดยังไง อ๋อ ตรงนี้นะคะ ฟึบ อ่า ฟึบ อ่า นี่ค่ะ เจอแล้วนะคะ อารมณ์เหมือนกับว่าเป็น PIGGY แช่แข็งอะต่อไปเรามาดูตรงนี้ดีกว่า มีปลูกผักด้วยนะคะ แล้วเราก็มาเจอเข้ากับ The Marker PIGGY นะคะ ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก map ตามหาปากกาแน่นอนนะคะ จริงด้วยทุกคน The Marker PIGGY นะคะ คือตอนนี้เราก็ไม่แน่ใจนะว่าเราหาครบหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวขอ teleport กลับไปก่อนแล้วกันนะ โอ้โห กลับไปแบบนี้เลยอย่างเท่อะชอบการ teleport ในแบบนี้มากเลย เดี๋ยวเรานะเดินเข้าไปตรงนู้นกันดีกว่านะคะ นี่ โอ้โห นั่นคืออะไรอะ่ะ อย่าบอกนะว่านั่นคือบ้านที่เป็นรูปทรง PIGGY เหรอ คือมันแบบอลังการมากเลยทุกคน อ่าเข้ามาแล้วบ้านจริงด้วยนะคะ แล้วเราก็เข้ามาเจออะ House PIGGY เดี๋ยว อย่าบอกนะว่าสิ่งนี้สิ่งนี้ก็เป็นหนึ่งในหนึ่งร้อยเก้าที่เราต้องหานะนี่ไอ้ตรงนี้ก็คือใช่นะคะ ถ้าเกิดเราเดินเข้ามาใน House PIGGY อ่ะก็คือเจอแล้วหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนดีกว่า ชั้นบนนะคะ ขึ้นมาชั้นบนอ่ะขึ้นมาแล้วอู่ห้องสวยมาก มีแอบอยู่ตัวหนึ่งอะไรอะเหมือนตุ๊กตาเลยอะเป็นเหมือนตุ๊กตาฟึบจัดไปนะคะ เจอแล้วตัวหนึ่งนะ แอบอยู่ตรงหลังกระเป๋าเดินทาง มีอีกไหมอะมีแค่ตัวเดียวหรอเฮ้ยเหมือนเจออันนึงอะ ที ดี PIGGY คืออะไรอะทีอ๋อนี่ไงเพื่อนเราบังอยู่เราไม่เห็นเนี่ย เจอแล้วนะเป็น PIGGY สามมิตินะคะอ๋อตรงใต้บันไดมีอีกหนึ่งนะคะ เป็น PIGGY เขาเรียกว่า PIGGY อะไรนะเดี๋ยวดูก่อนนะ Nerd PIGGY นะคะ เป็น PIGGY เด็กเรียนนะคะอ่ะใส่แว่นด้วยนี่ค่ะอยู่ตรงใต้บันไดนะทุกคนนะเออบางทีเราก็ไม่เห็นนะเนี่ยมาอยู่ตรงใต้บันไดเลยเอาแหละคิดว่าน่าจะครบแล้วแหละออกไปจากบ้านนี้กันดีกว่าโอ้แล้วเราก็เดินมาเจอตรงนี้นะคะเป็นแผงเลยนะ <laughs> เป็นแผงเลยนะคืออะไรอะ เอฟ ที ดี PIGGY นะคะเออเจอเป็นแผงเลยทุกคนใช่นะไอ้ตรงนี้ก็ใช่นะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราเข้ามาหาในบ้านหลังนี้กันนะรู้สึกว่ากระจกร่วงลงมาด้วยนะ <laughs> กระจกตรงนี้นะร่วงลงมาด้วยนะคะบ้านจะพังแล้วมั้งทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวลองเข้ามาดูในบ้านหลังนี้ มันเป็นบ้านที่เหมือนจะพังแล้วมีของเล่นไดโนเสาร์กองอยู่นะคะเดี๋ยวลองเข้าไปในห้องนี้ก่อนละกันนะมีหรือเปล่านะอันนี้คืออะไรอ่ะไม่มีเลยเหรอเฮ้ยแอบอยู่หรือเปล่าเฮ้ยนี่ไงเจอตัวหนึ่งนะคะ อุ้ยตัวกระปิดหนึ่งไหนดูซิมันเรียกว่าอะไรเจอตัวหนึ่งนะคะตัวเล็กมากนะคะชื่อว่า Tiny PIGGY นะยืนอยู่บนนี้นะคะเป็น Tiny PIGGY นะ PIGGY จิ๋วอ๋อมันเป็นบ้านยักษ์ไงอารมณ์เหมือนบ้านยักษ์นะที่เนี่ยเห็นปะสิ่งของก็จะดูใหญ่โตนะในห้องนี้มาดูในห้องนี้ก่อนนะคะห้องโอ้โหอะไรเนี่ย jump scare มากมันคือ PIGGY อะไรใช่ไหมใช่นะทุกคนนะอันนี้ก็ใช่นะเรียกว่า Preppy PIGGY นะคะอารมณ์เหมือนกับว่าเป็น PIGGY jump scare มากเลยอะดูสยองขวัญนะดูเฮ้ยสามารถกระโดดขึ้นไปตรงนี้ได้ด้วยนะคะแล้วก็ยังไงกระโดดขึ้นไปบนหลังคาเหรอฟึบอุ้ยร่วงเอาใหม่เอาโดดขึ้นมาได้แล้วนะคะโอเคกว่าจะได้แล้วเราก็มาเจอกับ PIGGY สไปเดอร์แมนโอ้โห PIGGY สไปเดอร์แมนเดี๋ยวนะต้องไต่ขึ้นไปเอาเหรอฟึบเรียบร้อยนะคะได้มาแล้วนะเอออย่างเจ๋งเลยอะ PIGGY สไปเดอร์แมนแล้วก็มาเจอตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะคะเป็น PIGGY ลูกโป่งนะต้องกระโดดลงไปเอาใช่ไหมเนี่ยโอ้โหจังหวะยังไงให้โดดถึงเดี๋ยวนะหนึ่งสองสามเฮ้ยได้ไหมเฮ้ยโดนไหมเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่านะคะเดี๋ยวต้องมาดูในนี้นะคะว่าเราได้ไหมเมื่อกี้ที่เรากระโดดไปอ๋อได้นะบอลลูน PIGGY นะคะเมื่อกี้ได้ด้วยนะคะนึกว่ากระโดดไม่โดนตอนนี้เจอแล้วสามสิบเจ็ดตัวนะคะอารมณ์เหมือนโรงเรียนนะคะลองเข้าไปดูกันอ๋อคล้ายๆโรงเรียนอยู่เด้อแล้วในนี้ก็มีสนามบาสนะคะมีไหมเจอแล้วหนึ่งนี่มัน The Rock <laughs> The Rock ป่ะหน้าตา The Rock ป่ะ The Rock PIGGY เหรออุ้ย The Rock PIGGY ก็มานะคะโอ้ยเจอหนึ่งเจอหนึ่งนะคะเจอนี้อันนี้ PIGGY อะไรเนี่ยเรียก PIGGY อะไรก็ไม่รู้เนี่ย Bob PIGGY นะคะ Bob PIGGY ยืนอยู่ตรงนี้น่ารักเชียร์ห้องนี้อ่ะห้องนี้ห้องนี้เจอแล้วหนึ่งทำไม PIGGY หน้าตาแปลกๆแบบนี้ล่ะเดี๋ยว <laughs> PIGGY หน้าตาดูแปลกมาก มาดูกันว่าตอนนี้เราหาได้กี่ตัวแล้วนะ หาได้ สี่สิบสาม ตัวแล้วนะคะ ในคลิปนี้อาจหาไม่ครบนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยววันไหนถ้าพี่นิวไลฟ์สดนะคะ จะมาทำการหาต่อนั่นเอง ไลฟ์สดยาวๆหาต่อกันเลยนะทุกคนนะอ่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ พบกันใหม่ครั้งหน้านะทุกคนนะ บ๊ายบายนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บตรงนี้คืออะไรเนี่ยทุกคน ดูดีสวนสัตว์เหรอ มีลิงอยู่บนนี้ด้วยนะ ใช่ไหมเนี่ย ลิงใช่ไหมเนี่ย ในเมื่อมันเป็นลิงไม่ใช่หมูนะคะ ในเต็นท์มีไหมในเต็นท์มีไหม อุ้ยในเต็นท์เจอนะคะ ตัวอะไรนี่ เป็น piggy หมา ฮะ piggy หมา เดี๋ยวนะ ใช่เหรอ อ๋อ เป็น doggy นะ เป็น doggy